วันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดรคุณหญิงมธุรส รุจิรวัฒน์ รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายวิจัยและวิชาการเป็นผู้แทนพระองค์ ไปยังศูนย์การประชุม Impact Forum เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี ในพิธีเปิดการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ภายใต้หัวข้อ วิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวไกล ระบบสุขภาพไทยยั่งยืน ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับมูลนิธิกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นเวทีนำเสนอผลงานวิชาการ แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และข้อคิดเห็น และเชิดชูผู้ที่มีผลงานพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ และสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อสู้กับภัยคุกคามต่อสุขภาพ ซึ่งเกิดจากโรคติดเชื้อ สารเคมี สารพิษ รวมถึงสารปนเปื้อนในอาหาร และความเสี่ยงต่อสุขภาพอนามัยที่เกิดขึ้นในระดับท้องถิ่น ที่ส่งผลกระทบสู่ภูมิภาคและระดับโลก พร้อมกันนี้ได้มอบโล่รางวัลแก่นักวิทยาศาสตร์การแพทย์เกียรติยศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโล่รางวัลชนะเลิศผลงานด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ดีเด่น Department of Medical Science Award หรือ ดี เอ็ม เอส ซี Award จำนวน สาม รางวัลประกอบด้วย ประเภทงานวิจัยและพัฒนาทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ประเภทหนังสือ ตำราทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ และประเภทการพัฒนาบริการหรือพัฒนาคุณภาพบริการทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ ภายในงานมีการเสวนาของวิทยากรรับเชิญจากต่างประเทศและภายในประเทศ รวมไปถึงการนำเสนอผลงานวิจัยในรูปแบบการบรรยาย การจัดนิทรรศการทางวิชาการเป็นต้น